คลิปใหม่ครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพัทลุงครับพัทลุงกา ตรงนี้จากสี่แยกสายเอเชียมาเนี่ย มาเจอไฟแดงข้างหน้าที่เห็นนั่นก็เรียกว่าแยกท่าบีรำนะฮะเอ่อท่ามีรำท่ามิรำ ท่าบีรำครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าสามแยกท่าบีรำ ติดไฟแดงนะครับเนี่ยผมให้ดูท่าบีรำครับ ไอ้ ท่าบีรำครับหนู อนุสาวรีย์ พระยา อ่านไม่เห็นไกลทุกข ราช นี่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 ป้ายป้ายป้ายผมอ่านไม่เห็นนะผมซูมดีกว่า นี่ป้ายป้ายป้ายฮะอ่านไม่ชัดเพราะมีเสาบังอยู่อะ ผมก็ไม่ชำนาญนะนี่ให้ดูท่าบิรัมด้วยครับนี่ป้ายท่าบิรัมเห็นไหม แยกท่าบิรัมไฟมาแล้วครับไปก่อนครับ อ๋อ ขวามือเนี่ยเป็น ซ้ายมือเป็นตลาดนัดท่าบิรัมนะขวามือเป็น นี่ป้ายอยู่นี่ฮะป้ายอยู่นี่ฮะ โรงเรียนอนุบาลอุบลรัตนราชอ่านไม่ทันอ่ะ เราไม่ใช่คือลืมหมดแล้วอ่ะไม่ค่อยได้มา อืมเอาเป็นว่าศูนย์อีซูซูอยู่นัดด้าครับ <laughs> เอาเป็นว่าตลอนข้าขับเข้าไปตัวเมืองพัทลุงนิดหนึ่งเฉียดเฉียดนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรง แยกช่องโกฮะไฟแดงข้างหน้าไหมไฟก็เรียกว่าแยกช่องโกสี่แยกช่องโก ในตัวเมืองพัทลุงโอ้โหพี่ตัดก็มา ตกใจหมดแวบแวบแวบ แยกท่าบิดำเสร็จแล้วก็แยกช่องโก ทางแยกช่องโกสี่เลนสี่ สี่แยกนะสี่แยก นี่ช่องโก ส่งไฟแดงนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย ปืดปาดปืดปาด เดี๋ยวซ้ายผ่านตลอด เดี๋ยวซ้ายผ่านตลอด ตรงไปติดไฟแดง นี่วรอุทยานเมืองเก่าชัยบุรีเลี้ยวซ้ายครับ โรงเรียน ศิวาโรเยนเลี้ยวขวาครับ นี่ตรงนี้ก็เรียกว่าแยก ช่องโกครับ นี่ นี่คือตัวเมืองพัทลุงนะครับฝั่งขวาก็จะเป็น โรงเรียนพาณิชย์เลี้ยวซ้ายข้างหน้า พาณิชย์พัทลุง ฝั่งขวานี่ก็มีหน่วยงานราชการเยอะ เอาตรงนี้สักจุดหนึ่งบอกตรงนี้สักจุดหนึ่ง นี่นี่ ตรงนี้ก็เรียกว่าสำนักงานพาณิชย์นะฮะจังหวัดพัทลุงอยู่ขวามือ โรงเรียนอนุบาลพัทลุงก็ เลี้ยวขวาข้างหน้า ตอนนี้ก็ติดไฟแดงครับ อืม ไฟแดงครับเลี้ยวซ้ายก็วัดประดู่หอมเออเลี้ยวขวาวัดประดู่หอม เลี้ยวซ้ายอ่าเลี้ยวซ้ายก็เป็นโรงเรียน อ่าโรงเรียนนา นาฏศึกษามูลนิธิ ระดับมัธยมศึกษาครับเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาก็เป็นวัดประดู่หอมครับเลยไปหน่อยก็หน่วยงานราชการเยอะอำเภอจังหวัดเรือนจำอยู่ในนั้นหมดเลย สารกลางด้วยครับ จบคลิปก่อนดีกว่าครับ